นี่นะครับ โอ้ โหดจังเลยอะท่านผู้ชม ได้สองเลยอะ มันออกแรงมาเสีย อันนี้ไปลากไหนอะ ฮะ หน่อยเดียว โอ้อันนี้อะไรวะเนี่ยเกรดเดอร์เหรอ เออ ดูดิ หนึ่ง สอง ปั๊มเลท เครื่องเดียวแต่ว่าชุดสองนะครับ น้ำก็ โอ้ถ้ากาได้สองเด้งเลยนะเนี่ย เนาะ โหดมาก <laughs> ถ้ากาได้สองเด้งเลยอะท่านผู้ชมดูดิ อ๋อถ้าบ่ออยู่ไกลกันอยู่นะบ่อนู่นนะครับนี่ แล้ววินก็หน้าเจ็ดนะครับ โอ้แต่ว่าควันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ควันไหลเหมือนกันนะครับ สุดยอด อ๋อเครื่องมันก้าวแรงขึ้นจริงๆอ่ะท่านผู้ชม คูโบต้า95นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้สัก11ผมว่าน่าจะ work กว่านี้นะอันนี้ควันไหลอ่ะตุยๆเลยอ่ะ โอ้ดูดิ สองเด้งเลยนะครับอย่างนี้โอ้มีปั๊ม3ตัวดีนะไม่3เด้ง <laughs> นี่อีกตัวหนึ่งครับหนึ่งสองสามโอ้3ตัว โอ้สุดยอดอ่ะ โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ